อรุณสวัสดิ์สาธุอรุณภายในเนาะวันนี้มีคนมาถามหลวงพ่อ นางวิสาขาอยู่ชั้นไหนบอกเอา้าก็อยู่ชั้นนิมมานาลดีไงชั้นที่ห้าบอกเอา้าเห็นหลวงพ่อบอกอยู่ชั้นสี่อินดรสิทธิ์เอเคยพูดหรือเปล่าผมรู้จำไม่ได้แนละ้วก็มีคนยืนยันบอกเคยอ่ะถ้าเคยก็แก้ใหม่นะจ๊ะ ลบอันเก่านางวิสาขาหรือมหาอุบาสิกาวิสาขาผู้เป็นคำาลังสำคัญของพระพุทธศาสนาท่านอยู่ชั้นนิมมานราดีเป็นมเหสีตอนนี้นะใช้คำนี้ถูกหรือเปล่าผมไม่รู้ ของท้าสุมิตะเทวาธิราชพผู้ปกครองพบนิมมานารดีสว่างชั้นที่ห้าถ้าคราวที่ผ่านมาพูดแล้วนี่ยก็แก้เป็นอย่างนี้แล้วจะลืมไปพูหรือบ,บาป็าไม่รู้เนะแต่เขายืนยันว่าพูดหน้าพูดก็แก้แ้นะ <c oughs> ที่คุยทุกวันทุกครั้งที่เจอก็ไม่ได้คิดให้เป็นวิชาการอะไรลงเนะคุยเพลินๆก่อนนั่งหลับตาทำภาวนาดีไหมจ๊ะดีครับคุยให้สบายอกสบายใจจะได้มีเวลาได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันสำหรับท่านที่เพิ่ง เลิกจากงานแล้วก็เดินทางไกลมาที่วัดธรรมกายมันเหนื่อยมันพเพลียแล้วมันไกลด้วยก็เลยคุยให้เป็นเพลินไปไม่ได้เป็นหลักวิชาวิชาการอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครก็เอามาพูดกันนอกจากผูู้ที่ฝันในฝันน่ะฝันในฝันฝันในฝัน,ฝน จะบับฝันในฝันละได้วันนี้เราจะคุยกันเรื่องทั่วๆไปก่อนเรื่องของบริวารบริวารเนี่ยมีอยู่สองประเภทสองประเภทนี้เนี่ยมีเฉพาะ ชั้นจัตุมหาราชิกากับชั้นดาวดึงแต่ตั้งแต่ชั้นยามาโดสิตานิมานรารดีประนิมิตวสวดีนี่มีประเภทเดียวที่สองประเภทเพราะว่ามันใกล้กับมนุษย์มากประเภทแรกก็คือบุญที่เกิดขึ้นด้วย ไอ้บริวารที่เกิดขึ้นดีอนุภาพแห่งบุญอย่างนี้มีทุกชั้นชั้นหนึ่งสมี่ห้าหมีหมดที่เกิดที่อนุภาพแห่งบุญของเจ้าของวิมานส่วนประเภทที่สองก็คือพวกที่ บุญน้อยมัวแต่มโนมโทนาบุญกันเลยทำยกระจิบกระจ้อยทำสลึงนึกก็ได้บาดเป็นไรงไงมัวอนโนโมทนาบุญาเนเ่ยเช่นยกวอยากเอาง่ายๆก็ได้เห็นภาพจ้ะเห็นก็จัดรองเท้าในผู้ซ้ำเนี่ยพอเห็นน่ะหลวงพ่อเห็นเห็น เห็นทั้งคนจัดรองเท้าก็เห็นคนดูก็จัดรองเท้าเห็นคนที่เขาจัดรองเท้าวางอย่างเป็นระเบียบก็เดี๋ยวกลมๆมเงยๆยกลมๆเงยๆแต่หน้าตาเขาข็เบิกบานว่าได้ทำบุญและก็สร้างระเบียบวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับโลกจัดระเบียบโลกใหม่ โดยเริ่มต้นจากจักรองเท้าแล้วก็เห็นอยู่สามสี่คนดูเหมือนจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาวัดพระธรรมกายซะด้วยได้จำแม่นก็เยืนๆดูยิ้มพอก็จัดรองเท้าเสร็จเขาลุกขึ้นมาเอาตัวพึงนึกได้เออเดินลี่อยก็ไปอนุโมทนาบุญก็อนุโมทนาบุญกันน้องเลยคับอนุโมทนาบุญน้องเลยครับ อย่างนี้เนี่ยจะเป็นประเภทไม่ค่อยจะมีวิมานอยู่จะต้องไปพึ่งปราม,มีของผู้จัดรองเท้าเนี่ยในยกตัวอย่างให้ฟังเลยคะ่ะคือพระแค่ทาบุญเล็กๆน้อยๆตีหน่อยไม่ตกนรกได้ขึ้นไปบนสวรรค์อ้าวกาลังบุญไม่พอจะมีสิจะมีอยู่ ในชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเท่าน,นั้นมีประเวนี้มีซึ่งก่ยังไม่พูดรายละเอยียดเราดูภาพรวมันแล้วก็แต่ตั้งแต่ชั้นที่สามสี่ห้าหกชั้นยามาดุสิตานิมานารดีพระนิมิตประสวดีสวรรค์สามสี่ห้าหกสี่ชั้นนี้ลอยอยู่ในอากาศแต่หนึ่งกับสองเนี่ย มันเป็นพื้นเงินไปเป็นภูเขาสินเนรุก็จะ,จะมีประเภทนี้จำได้ป่มจ๊ะจำได้ครับจำได้เนะจำได้ครับว่าอนโมตนาบุญกระจัดรองเท้าเราประยาใส่เขาอยู่ครับเออเคทำมั้งเปล่า <c oughs> ทังโมทนาในะทั้งจัดเอกด้วยครับอ๋อทั้งสองอย่างนะ <c oughs> <c oughs> อนุมโมทนาสาธ <c oughs> ุได้ได้ได้ไ <c> ด <oughs> ้เราก็ข้าดากชั้นยางมาไปชั้นดูสิทธิ์กัก่อนรู้สึกว่าพวกเราจะติดใจชั้นนี้กัน <c oughs> <c oughs> ดูภาพรมรม <c oughs> วมบางทีหลวงพ่อเนี่ยเราย้อนหลังใบเพื่อทบทวนของเก่า ต่อว่าหลวงพ่อกัอนเนี่ยหลวงพ่อเเล่าทบทวนของเก่าอะไรเหลือเล่านิดเดียวแล้วก็บอกไปคราวหน้า <c oughs> เอาก็กลัวเขาลืมเ <c oughs> พราะบางคนก็ไม่ได้มาเนี่ยโดนต่อว่าไปแล้ว <c oughs> บอกเล่าย้อนของเก่า <c oughs> มันก็ต้องทบทวนหน่อยว่ามีสี่เฟสใช่ไหมครับเอตที่หนึ่ง ปลาอริยเจ้าระอริยาจารเจ้าเขตที่สองนิยต๊ะโพธิสัตว์นิยต๊ะโพธิสัตว์เขตที่สามอนิยต๊ะโพธิสัตว์อนิยต๊ะโพิสัตถ์เขตที่สี่ทั่วทั่วไปทั่วทั่วไป,ววไปบงบุญวิเศษอยู่เขตที่สองคำอันหน้าเข้าหาอ่วผู้ปกครองพบสวัสดิชันโยสิท้า สันตะเดชิทตพุทธมารดาซึ่งตอนนี้เรื่องยังไม่ลงเอ่ยกันนะ<ม>เพราะว่าในพระไตรปิฎกได้เอ่ยชื่อพระพุทธมารดาของพระโกกุสันโตพระโกนาคมพระกัสปะพระสมณะโอดุมคนละชื่อแล้วก็ กล่าวว่านในปะินปะยปิดดกไม่ได้กล่าวว่าพุทธมารดาของพระกุกุสันโธพระกโกโกมนาคมและพระกัสสปะเนี่ยบรรลุมรรคผลนิพพานหรือไม่แต่มักกล่าวพุทธมารดาพระนางอะไรสิริมหามายาสิสริมหามายาของสัมมาสมุจักของเราพลงนี้ ว่าเป็นพระโสดาบันตอนนี้เป็นเท้าสันติสิทธิ์แต่การที่ชื่อแตกต่างกันเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นคนคนเดียวไม่ได้นะแต่ในนั้นก็ไม่ได้บอกเป็นคนคนเดียวคนมีแต่นิทานพื้นบ้านได้กล่าวไว้ว่าพุทธมารดาเนี่ยในตั้งความปรารถนาพระพุทธมารดาพระองค์นี้เนี่ยมันจะเป็นพุทธมารดาถึง ของพระจาถึงห้าพระองค์ในกลับนี้พัทละกลับนี้ก็ยังไม่ลงกันตรงนี้แต่จับศูนย์าย่านกายก็ยังไม่บอกตอนนี้เหมือนกันก <c oughs> <c oughs> ็เป็นยังไงทีนี้ก็มาถึงว่าบริวารของแตลวิมาเนี่ย เขามีเอาไว้ทำไมซึ่งได้พูดไปแล้วใช่ไหมจ๊ะเมื่อวานนี้นไะหนใครมามั่งเมื่อวานนี้ใครไม่มามั่งยกมือสิอ่ะเนี่ยไ็้มามันจะเป็นต้องทบทวนางนี่ไงเพปาริวารเนี่ยนนมันจำเป็นนะต้องมีเพราะว่าสังคมของเทวดาของจักรวาลมันไม่เหมือนสังคมในเมืองมนุษย์ เจ้าของวิม,มานเนี่ยเป็นประดุษพระราชาพระราชินีทีเดียวเหมือนผู้ปกครองเมืองเมืองหนึ่งทีเดียวยซึ่งมามีบริวารมากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายหลาล้านเนี่ยมีมากทีเดียวเพื่อทำกิจของชาวสวรรค์ครับ กิจนี้เนี่ยเขจะใช้บริวารทํานอกจากจะแสดงเครื่องหมายอิสริยยศว่ามีอนุภาพมากมีบุญมากในสั่งสมบุญมามากบริวารก็จะทำหน้าที่อย่างนี้เช่นยกตัวอย่างวิมายของหนูวยเจี๊ยบ เมื่อขึ้นไปเป็นชาวสวรรค์แล้วเนี่ยก็มีมหาปฏิสันฐานเทววาตทผู้เป็นเจ้าที่ประจำเขตนั่นเขาก็มาแจ้งข่าวให้ทราบด้บอกเรื่องราวกิจวัตรกิจกรรมอะไรสิ่งที่ควรทำมีอะไรบ้างและก่อนที่จะได้ บอกกลา่าวเรื่องราวอะไรต่างๆให้ผู้มาบังเกิดขึ้นใหม่ทราบก็จะมีการแลกเปลี่ยนบรรณาการกันซึ่งก็เป็นรัตนาชาติเป็นบลรหมากหลากไม้อะไรต่างๆดยนั้นกิจเหล่านี้เนะี่ยบริวารจะเป็นผู้จัดทําโดยตั้งแถวระหว่างจำงหายทั้งสองนเะจ้าของไม่มากับผู้ไม่เยี่ยมเยียน เขาจัดระเบียบแถวแล้วก็มอบไปสึ่งกันแล้วกันเราเวลาเข้าสู่เทวสมาคมหรือเวลาสังสรรค์กันบริว,วารนี่แหละก็จะเป็นผู้ทำหน้าที่ตรงนี้ที่บริว,วารที่มีจำนวนมากๆ <c oughs> เขาก็มีหนา้าทีคล้ายๆกับมนุษย์อย่างนี้แหละ หน้าที่จัดอาหารเพื่อจะไปถวายเจ้านายหรือรับรองผู้มาเยี่ยมเย,ยนนี่ผนแผนกอาหารและกับพวกผนแผนกเสื้อผ้าเครื่องประดับเขาก็จะมีทีมของเขามีเครื่องประดับมีเสื้อผ้า อุสามาลาอะไรเงี้ยเป็นต้นแล้วก็มีที่เก็บเครื่องประดับเขาอยู่ในนั้นจะมีทีมของบริวารน,นี่ชุดหนึ่งแล้วก็ชุดตอนรับปฏิสนานนี่นี่เขาก็จะมีอีกทีมหนึ่งคอยตอนรับผู้มาเยือนแล้วก็ คนเอกสวนเขาจะไปดูแลสวนสวนที่ให้มันสวยสดงดงามอยู่ตลอดเวลาแล้วก็บนเอกจับดอกไม้ให้สวยให้งามตามที่ต่างๆแล้วก็พวกผนเณกทั่วๆไปอย่างนี้เป็นต้น อาจจะพูดไม่ครบแต่ว่ากประมาณนี้นะจะก็จะมีแผนกมีทีมทำทำอย่างนี้แหละไม่มีเปลี่ยนเงินไม่อย่แผนกสวนเรามาทำแผนกอาหารไม่อยา่างนั้นคนดูแลหายกับดูแลเงี้ยตั้งแต่ไปบงังเกิดวันแรกถึงวันสุดท้ายเลยทา <c oughs> ทีนี้ตลอดไปเลยแต่และทีมมีจำนวนมาก มากมากบ้างน้อยบ้างแต่น้อยกันไม่มากแล้วก็มีหัวหน้าทีมหัวหน้าบริวารของแต่ละทีมคอยทำหน้าที่คอยดูแลทำหน้าที่อย่างนี้อบริวารอีกส่วนก็คืออ่อฝ้าซุมประตูทางขึ้นวิมาที่มันมีหลายซุ้มแต่งแต่สเต็ปแรก ที่มันเกิดขึ้นในทานบรมีสเต็ปสองศีลบรมีสเต็ปที่สามก็เ่ภาวนาทานศีลภาวนาแล้วก็มีบริวารส่วนที่ดูแลตามจุดต่างๆซึ่งพิมานตะลิ้วมมยของผู้มีบุญมันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆทีเดียว มันใหญ่มันหลายหลายชั้นบริวารเขาก็จะมีวิมานของบริวารอยู่วิมานที่ประจำของบริวารนะจ้าเรียงรายที่เป็นยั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 นไอ้ทิมเป็นยันยันเนี่ยมีบริวารแต่ละชั้นก็วิมานเล็กๆของบริวารไอ้ที่เล็กนี่คือเอาไปเทียบกับเจ้าของวิมานนะไม่ใช่เทียบกับมงมนุษย์แต่เทียบกับเมนุษย์มันก็ใหญ่ ใหญ่มากาอย่างนี้พอถึงเวลาอาหารหรือเวลาอะไรต่างๆเย่างนี้ตรงนี้ที่สำคัญก็จะมีอีกตรงนี้ที่สำคัญมากๆที่จะคอย สิ่งนี้นจะคอยควบคุมทุกสิ่งในวิมานขอบเขตทั้งบริวารทั้งวัตถุสิ่งของต่างๆทั้งหมดเลยสิ่งนี้สำคัญซึ่งเกิดที่อนุภาพแห่งบุญในตัวของเจ้าของวิมานที่สร้างตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์สิ่งนี้จะสัมพันธ์กับดวงบุญในตัว ของเจ้าของวิมานแล้วก็ไปสัมพันธ์กับบริวารตรงนี้สำคัญมาก,มากเลยจะควบคุมทั้งหมดเลยอิตรงนี้นะมันไม่มีบันทึกไวในตำรับตำลาอะไรเลยนะไปหาอ่านก็จะไม่เจอหรอกยังไงก็ไม่เจอต้องฉบับศูนย์ร่างกายจะได้พูดให้ รู้เรื่องเข้าใจกันไปหมดพอความรู้เท่ากันแล้วได้แล้วก็ไอ้พวกเพี้ยนๆที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะได้หมดโอกาสพอฟังเท่ากันแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่เราจะฟังวันไหนวันวันกับพรุ่น,นี <S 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 อ้อะไรนะ วันนี้นะครับไม่ใครได้ยินเ่ะวันนี้แค่วันนี้ก็วันนี้สําคัญเขาตรงนี้นะสําคัญนะสําคัญนะตรงนี้เกิดขึ้นจากบุญได้เยอะถ้าไม่มีตรง,ง,งนี้ควบคุมไม่ได้เลยและตรงนี้จะเป็นผู้บอกเลยว่าเอาเวลานี่สเสวยอาหารทิพเอาเวลานี้ต้องทำงั้นนี้อะไรต่งางๆตรงนี้แหละ อันไหนต้องถ่ายสิมังั้นเดี๋ยวหลับต้องให้ถ่ายบ้างันนิฐานก็นนได้หรือง่ายๆคือเดาอ่ะเดาได้ไหมการบินไทย <c oughs> เดาไม่ได้จะต้องไปดูอย่างเดียว <c oughs> เป็นดวงแก้วดวงแก้วใหญ่ทีเดียวเนอะ จะอยู่ระหว่างเจ้าของวิมานเมื่อเจ้าของวิมานนั่งอยู่บนลัตนณะบ,บรังจากศีรษะขึ้นไปถึงยอดด้านในของวิมานเอาสองหารครึ่งหนึ่งจะมีบุญมากดวงในี่ใหญ่มากเีเดียวสว่างใส ดวงนี้แหละผู้ควบคุมดวงนี้เนี่ยเจ้าของไม่มานไม่เห็นหรอกสมมติคุณพวงไอ้ hey, <c ười> เอาใครดี <c ười> เอาหนูเจีย๊ยบดีกว่า <c ười> อ่าหนูเจี๊ยบเจ้าของไม่มาน,น <c ười> เขาเห็นในดวงแก้วแต่ไม่เห็นผู้ควบคุมเลยเนี่ย ผู้ควบคุมในนี้ซึ่งจะอาศัยบุญของเจ้าของไอ้มาบันดาลความสำเร็จให้เกิดขึ้นถ้าเป็นกายสิทธิ์เป็นจักรพรรดิ่งเป็นภาคผู้เลี้ยงเป็นาผู้เลี้ยงทิพย์็เรียกผู้เลี้ยงทิพย์เป็นจักรพรรดิระดับหนึ่งแต่คนจักรพรรดิฮิโริโตหรืออะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ แล,กลกกกะก็ขรร a จักพัทกติโลก,กับวิชัยและก็ครระจักพัคกับที่อยู่วงบุญพิเศษคนอันกันนะอาจจะไม่ง่ายแบบเป็นผู้เลี้ยงทิพย์ผู้เลี้ยงทิพย์นะเขาเรียกผู้เลี้ยงทิพย์ซึ่งเดี๋ยวเขาไม่มาไม่เห็นแต่เขาเห็นหมดได้อยู่ในดวงแก้วไยสิทธิ์ดวงนี้ และแตามวิมานของบริวารก็มีดวงแก้วชนิดนี้เนี่ยลอยอยู่ตรงกลางวิมานในระดับเดียวกับบริวารถึงยอดวิมานด้านในแต่ย่อส่วนลงมาตรงนี้หละมีทุกคนเลยแต่ใหญ่เล็กไม่เท่ากัน บนมากบิมานใหญ่ดวงแก้วนี้ก็จะใหญ่พอถึงเวลาที่จะ,สะเสวยอาหารทิพมันจะสว่างวา่าแบบไฮเทคเลยเ <c oughs> พราะว่าตรงนี้เนี่ยบิมานผู้ดูแลอาหารครับดวงแก้วตรงนั้นกับวาบ่ <c oughs> วาว่าขึ้นมาเลย <c oughs> เข้าใจก่อจ้ะเข้าใจครับตามทันไหมทันครับเ้าไปท่านจะได้เราเราซ้ำไสิบวัน <c oughs> <c oughs> และดวงแก้วที่อะไรละ่ะครัคอยควบคุมเาะวา่าะ้าบกับมาวาบที่บิมาขังาบริวารแล้วก็บรรดานอาหารที่จะเกิดขึ้นไม่ต้องตำ ไม่มีครกไม่มีเตาไม่มีอะไรเพราะเคยเห็นบางคนนสมัยก่อนเ็าลอยฟังเขาเขียนเป็นภาษานะเขาบอกอุ <transaction> ้ยตายตายแอบดอดขึ uh ้นไปชมวิมานโอ้สกปรกจังครกแล้วก็ไม่ได้ล้างสงสัยจะไปแถวกลางวัดพระธรรมกายวะผมรู้สิ่งปฏิคูลไม่มีในนั้น ในนั้นใช้ระบบไฮเทคเหมดที่เกิดได้อานุภาพแห่งบุญเพราะวาบตรงนั้นแหละอาทิพย์เกิดภาชนะทิพเกิดวัตถุที่จะลองรับเอ็นหาธาทิพยานภาณะทิพยอะไรต่างๆนี่ก็เกิดใครทำบุญอะไรในเมืองมนุษย์เอารถ ขนอาหารมาเลี้ยงพระเลียงสาติชนเอามียานรานะจะเป็นยานทิพย์ที่รูปร่างไม,ม่เหม,มือนเหมือนมนุษย์นะเออมีล้อด้วยแต่ว่าเข็นไม่ในอากาศไม่รู้มีล้อทำไมมันลอยไปลอ,อ,อยไปเนี่ยอพอวาบตรงนี้กับบุ๊บมาแล้วมาเลย เมนูต่างๆนี่แก้วตรงนี้รู้ใจเจ้าของวิมานรู้ใจหมดเลยอ,ออกมองป็นชูดชุดชุดเลยเลื่องออกไปเลยมือหนึ่งกับพันชนิดอาหารอย่างน้อยนะมันเยอะไม่รู้นับเป็นยังไงมันเยอะ และที่นี่เทวดาเนี่ยเขาเสวยอ,อาหารทิพย์อย่างไรเนี่ยคงจะต้องพรุ่งนี้แล้วแหละคัานยาวนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาวาบวาบมาเลยนะเนี่ยวาบมาแผนอาหารกับตรกไปแล้วก็ถึงเวลาก็จะขอ่อหมานก็ได้เสวยอ,อาหารทิพวันหนึ่งกี่ครั้งอาิายสิ นิสฐานเดาวัวนละครั้งออกครั้งเดียวถือเอกานะครั้งเยอะโอ้ยสงสัยออกหนึ่งศูนย์สามครั้งสามครั้งอสามครั้งเหมือนมนุษย์นี่แหละแต่ว่าวันเวลาเนี่มันไม่ไม่ตรงวันเวลาไม่ตรงกันเพราะว่า สวรางฉชนิดใหญ่มากของมนุษย์ในวงมันเล็กวันหนึ่งยี่สี่ชั่วโมงถ้านั้นวงโอ้กว่าจะหมุนโคจอยครบเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยท่านกล่าวเอาไว้ว่าสี่ร้อยปีเมืองมนุษย์แต่ขนาดนานๆเสมอทีนะถ้าคิดเอาเวลามนุษย์เข้าไปเทียบเนี่ยเทวดาบางท่านยังลืมเลย เพลินกันวมันน่าเพลินเนี่ยนะมันน่าเพลินจะลืมรสอาหารอืลืมอร่อยลืมอิ่มอร่อยเอาวูกเมื่อเงินเป็นโลกวูกเอาลงมาในเมืองมนุษย์แล้วอืไม่ได้วูบลงมาเลยเพลไม่ได้เกรดบริวารไปเตือนแล้วเนะี่ยท่านถึงเวลาสวยงานที่อย่าเพิ่งเลยกําลังเพลินอะไรอย่างนี้ออาเป็นโลกวูกหล่นไปแล้วนะหมด ลงมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จำเข้าคร่าวว่าด้วยอานุภาพแห่งปุณิสานต่าง,ง,งเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วก็มีอวิมานมีบริวารแผนกต่างๆเแยะ,แ,ยะแล้วก็จะมีโดวงแก้วกยสิทธ์กายควบคุมอยู่จะอยู่ตรงกลางวิมานลอยอยู่กลางอากาศ ใช่แขวนต่องแต่งต่องแต่งางนี้นะอย่างนี้นไม่ได้แก้พยาสิทธิ์แล้วเนี่ยแล้วก็มีอาจารย์พรามีพมีผู้เลี้ยงพระผู้เลี้ยงเนี่ยเขาเรียกผู้เลี้ยงทิ่คอยดูแลปลนปลือ้ออำนวยความสดะดวกความสุขให้กับเจ้าของวิมานอยาเางรกว่าสวรรค์คือที่เสวยผลบุญนะในที่ เราได้กระทําหรือใครได้กระทําตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ไปถึงนั้น่ะสเสวยผลบุญอย่างเดียวมีแต่เรื่องความสุขอย่างเดียวไม่ปวดไม่ไมื่อยไม่ปวดหนัวตัวร้อนปวดทอ้องปวดไส้ไม่มีสินะใครจะไปขายอยู่ขายยาอะไรนั่นหรืออาหารสองอาหารเสริมหมดสิทธิ์ <c oughs> บนนั้นเขาเสริมมาเรียบร้อยแล้วาาเสริมตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ดีแล้วนะ